สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปวัดกันค่ะพี่น้อง ไป พาไปเอาบุญนำกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้วันพระพร้อม ย่างเลาะไปทางนี้แหละจ้ะ นี่ค่ะ ส้มเนื้อส้มหมูของพี่หญิงเหล็กสวีเดนนะจ๊ะเนาะ ไปค่ะ พร้อมไปถวายพระ ย่างลัดออกไปนี่แหละจ้ะ ได้แล้ว
เปลี่ยนใส่ใหม่เลย
เพิ่งได้จ้ะ เมื่อกี้บ่ได้ พี่น้องจ๋า ขอบคุณพี่หญิงเหล็กสวีเดนด้วยจ้ะ มื้อนี้ได้เฮ็ดมาทำบุญนะจ้ะ อันนี้ของมันข้าวก่ำหรือมันมือเสือของ
มันมือเสือค่ะ
ของพระเอกต้นจ้ะ
เฮ็ดเอา
จ้ะ ของ FC ของสาวน้อย เพิ่นให้มาเฮ็ดบุญจ้ะ เพิ่นให้มาเฮ็ดบุญจ้ะ อันนี้ของพระเอกต้นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันมือเสือที่ว่าให้พี่คำมอดมาแล้ว วันนี้มันเหลือ มันหลายๆ เนาะจ้ะ เพิ่นให้มาหลายๆ ก็เลยพากันแบ่งมาเฮ็ดบุญนำจ้ะพี่น้อง มาเอาบุญนำกันจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ คนสวย
เด้อ เด้อค่ะ
ยายแดงคนสวย
เด้อค่ะเด้อ มันนั่นมือเสือ
ยายแดงคนสวย
มันข้าวก่ำใส่บักพร้าวอย่างดี
เพิ่นก็เอามาให้เฮากินละ มันหลายโพด ก็เลยพากันแบ่งมาวัดจ้ะ
มาวัดวันพระเด้อจ้ะมื้อนี้
วันพระเด้อจ้ะมื้อนี้ เอามาพี่น้องมาเอาบุญนำกันมื้อนี้จ้ะ อันนี้ก็ของพี่หญิงเหล็กสวีเดนนะจ๊ะ อันนี้ก็อันมันของพระเอกต้น
ข้าวก่ำ
ค่ะ
ข้าวก่ำมันมือเสือ
จ้า จ้า
วันพระ
จ้า มื้อนี้วันพระเนาะพี่น้องเนาะ มาเอาบุญนำกันค่ะ ก็ จ้า จ้า เตยย่างลัดมานี่จ้าแม่จ้า
โอ้ย แม่เห็นคลิปมันเลย ไอ้มอดน่ะ โอ้ย เป็นดอก เพิ่นสิไปแน่ล่ะติเดี๋ยวนี้
โอ้ อันนี้อีแม่เราเบิ่งคลิปจ้ะ พี่น้องจ๋า อีแม่เราเบิ่งคลิปแล้วก็เว้าฮอดอยู่
เว้าฮอด โอ้ย ถาม อ่ะ ถามยายแดง เดี๋ยวบอกกับยายแดง โอ้ย ยายแดง กับแม่ใหญ่อันบ้านปากซองสิมายามอยู่ขนาด
เจ้
เราเบิ่งคลิปแล้วแล้วใจสิขาดแล้วค่ะ ก็อยู่ปากซองอยู่บ้าน
เต้ เพิ่นว่าจั่งซั่นติแม่จ๋า
เล็บตูน โอ้ย เล็บตูนสาดแต่บ้านนี้กัน มันเล็บตูนน้ำตาเสือว่าเพิ่นไปสัมภาษณ์ก็อันโจอันหมอลำเนาะ อันลูกผมก็บ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นว่า
แม่นค่ะ
เออ โอ้ย มันตกจังไหน มันมาตกปีหยังบาดมันเป็นปี
ตกคักตกแน่แม่จ๋า
เออ
อันโชค
เขาคงละ
จ้า โชคดีอันไปอยู่นำบอสโจเพิ่นนั่นเล่น FC เพิ่นเลยซัพพอร์ตหลายๆ อย่าง
เออ
จ้า
บัดนี้แม่เห็นว่าอันเขาของพวกหัวละให้สาธุแม่ว่าสิละ
ขอบคุณจ้าแม่ที่เป็นกำลังใจให้ลูก ยังว่ามันบ่มีผู้ใดเบิ่ง
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
พี่น้องเบิ่งแมงจีนูน แมงจีนูนยายเด็ก
พี่น้องเลยว่ะ ยายขอนั่นนะ ขอประถาดนะคะ
อันนี้อัน
ประถาดมาใส่แมงจีนูน
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ยายแดง
แมงจีนูน
แต่ยังบ่ได้เบิ่งคลิปอยู่ เบิ่งดูจ้ะพี่น้อง
พี่น้อง ได้หลายๆจ้า
โอ้ย
พวก
แมงจีนูนบ้านเฮาจ้า โอ้ย อุ้ย ยายแดงคือหลายแท้
พวกได้ถังสีนึงค่ะ
ปลา มันหลายเนาะ
ได้หลายๆ พวกแมงจีนูน
แมงจีนูนอันพ่อใหญ่ยายแดงเราไปไต่มาจ้ะ
พ่อใหญ่เราไปไต่ ได้บักหลาย
ก็เลยได้เอามาเฮ็ดวัด มาวัดนำกันจ้ะ ดูค่ะพี่น้อง ป๊าด มาเอาบุญนำกันพี่น้อง มื้อนี้วันพระ
เอาบุญนำกันเด้อ
มาเอาบุญนำกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอัน
ยายแดงเราไปไต่
ให้เพิ่นนั่นแต่งพาข้าว <laughs> เจ้าของถ่ายคลิป
เอาตาแล้วบอกว่าหนึ่ง แล้วบอกว่า
ถือมาอย่างนั้นไปยาม ก็มาหยาดเจ้ากรรมนายเวรเฮา ให้เฮาเบิดเวรเบิดกรรมไป
จ้าแม่
เฮาได้ขึ้นมา อันใดที่เสียไปก็เฮาได้ขึ้นมา มาปรารถนาเอา
จ้า เนาะแม่ ลูกก็ได้แต่ยกมือท่วมหัวเอา อันผู้เขาเฮ็ดเฮาไป
หยาดน้ำ หยาดน้ำปรารถนาเอา อันใดที่เสียหายไปก็ให้ได้
จ้า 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 อันบ่ทันได้เปรี้ยวเด้ เพราะว่าแต่หัวก็เฮ็ด จ้า แต่หัวก็เฮ็ดมื้อคืนนี่ อันนี้เฮ็ดมื้อคืนเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันส้มเนื้อส้มหมูพอดี อันของพี่หญิง หญิงเหล็กสวีเดนเพิ่นให้มาถวายพระวัด เอาข้าวเจ้าไปนำเด้อยายแดง ข้าวเจ้าจ้า อันบ่ อันนี้เดี๋ยวไว้ทะยานน้ำจ้ะ จ้ะ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ๋า
เจ้าอยู่
จ้า พี่หญิงเหล็กสวีเดนเนาะจ้า สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญนำจ้าพี่หญิงเหล็ก สาธุ สาธุ แล้วก็ของมันของพระเอกต้นเนาะค่ะ มันของพระเอกต้นเนาะจ้า โอ้ย เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง
น้ำหอม แซ่บข้าวอ่อน
แซ่บข้าวน้ำอ่อน น้ำหอม ข้าวอ่อนน้ำหอมจ้า พี่น้องจ้า ได้บุญสุผู้สุคน FC ทุกๆ ท่าน ได้บุญสุคนจ้าพี่น้อง มื้อเนี่ย จูงแขนพี่น้องเฮาเข้ามาวัดมาเอาบุญนำกันจ้ะ สาธุ สาธุ เอานำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ้า อันนี้หอระฆังที่วัดนะจ๊ะ มาเบิ่งว่าอันนี้มันคือบ่ออีหยังพี่น้อง มาเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งว่ามันเป็นบ่ออีหยัง
ทะเบียนยังล่ะ
ตัวไหนหวานนี่ไหมคะ
เอาพี่น้อง สาธุเอาเด้อ ผู้ใดเห็นนั่นคลิปนี้ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้รวยๆ สุผู้สุคน เฮงๆ รวยๆ สุคนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาเอาบุญนำกันแล้วก็
66 เอิ้นมา 66 มันหยังก็
ท่านใดเห็นคลิปนี้ก็สาธุเอาเด้อจ้า สาธุ สาธุเอาพี่น้องจ๋า
มันไม่ได้ออก 626 มันนี่ 66
อยู่วัดป่าวัดสิริธรรมหนองกุง
เอิ้นมาทาง
ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ เป็นวัดที่เงียบสงบจ้ะ
มันเอิ้นมื้อสิออก
เงียบสงบพี่น้อง
อันมันเอิ้น อัน 474
ทางนั้นก็สิเป็น ในนั้นสิเป็นพระประธานใหญ่จ้ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นหาพาข้าวถวาย
รถแห่งอันล้อหัวน่ะนะ
ผมนี่เสียเที่ยวละ 2,000 3,000 หนึ่ง
ให้ไปแต่งรถแน่ท่านดอก โอ้ สาธุ เป็นหนี้อีหยัง
เอาพี่น้องท่องคาถาเด้อ ผู้ใดอยากโชคอยากหมานมื้อแลง เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้รวยๆ สู่คนเด้อจ้า วันนี้มาวัดกับน้องลูกตาลจ้าพี่น้องจ้า หนูไหว้พระหรือยังลูก ไหว้พระก่อนเร็ว มาถึงวัดแล้วไหว้พระก่อนเร็ว จ้า หนึ่ง
สอง สาม จบแล้ว
จ้า มาวัดกับน้องลูกตาลจ้าพี่น้องมื้อเนี่ย ตื่น <laughs> นี่ค่ะ รอพระคุณเจ้าเพิ่นลงมาจ้ะ พระคุณเจ้าเพิ่นไปบิณฑบาตมาจ้ะพี่น้อง เบิ่ง แม่เพิ่น มากมายหลายอย่างจ้ะพี่น้องจ๋า มาเอาบุญนำกันมื้อเนี่ยวันพระ นี่ หลวงตาเพิ่นไปบิณฑบาตมาจ้ะ เอา จ้า เอา เพิ่นรู้หมู่เขาก็มาวัดคือกัน ว่าเป็นผู้ใดค่ะ เชอรี่ค่ะ เชอรี่กับอันเจ้าของขนมกะหรี่ปั๊บจ้ะ เพิ่นก็มาวัดคือกัน สวัสดีค่ะ สวยแท้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จ้า